สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมคะ ถ้าจะพูดถึงกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ หลาย ๆ แบรนด์มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นทีเดียว แต่บริษัทไซมิสแอสเซทจำกัดมหาชน เขาบอกถึงโมเดลเขาชัดเจนนะคะว่าเขาซื้อแบรนด์หรูจากต่างประเทศมาเพื่อการผลิตและการขาย ซึ่งโมเดลนี้จะทำให้เขาเติบโตในระดับที่ก้าวกระโดดทีเดียวค่ะ ปีหนึ่งเฉลี่ย 25-50% แต่บริษัทเขาจะใช้กลยุทธ์อย่างไร เราไปติดตามฟังสัมภาษณ์พิเศษกันค่ะ
คือการสร้างแบรนด์เนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะครับ การที่เราจะแข่งขันกันตลาดแล้วชนะปัจจุบันนี้ก็คือ อันที่หนึ่งต้องมีกลยุทธ์ อันที่สองสำคัญมากคือต้องไว คือการที่มาสร้างแบรนด์แบบสมัยโบราณที่ต้องใช้เวลา 30 ปี แต่ไซมิสเอสเซทกำลังจะกระโดดไป World Class Brand ในเวลา 1 ปี โดยการทำ Branded Residence อันนี้เป็นกลยุทธ์ของการอัปเกรด Product ของไซมิสเอสเซท ไซมิสเอสเซทมาจากกลุ่มผู้ถือหุ้นบริษัทลิทาจำกัด นะครับ ก็เลยมีพื้นฐานทางด้านการก่อสร้าง ในบริษัทนะเราเลยเป็นบริษัท property ที่มี บริษัทก่อสร้างอยู่ข้างใน คือมีทีมก่อสร้างอยู่ข้างใน โมเดลเราก็คือ deliver ใน ความสามารถของการเป็นบริษัทก่อสร้างเนี่ย สู่ลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถได้ทรัพย์สิน ได้ ห้องหรือได้คอนโดมิเนียมหรือได้บ้านเนี่ยในราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับ เราก็อยากให้เป็นทรัพย์สินที่ตาม motto เราที่บอกว่า asset of life นะครับ ก็คือ เอามาอยู่เองก็มีความสุข
ค่ะ
ซื้อวันแรกก็ได้กำไรแล้ว เพราะต้นทุนที่เราขายให้ลูกค้าในราคาต่ำ เอาไปเช่าก็ได้ราคาที่ดี นะครับ หรือขายต่อก็ได้กำไร อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายเราเลยนะในการตั้งบริษัทไซมิสเอสเซทนะดังนั้นไซมิสเอสเซทเนี่ย เราเลยมี philosophy ข้อแรกเลยที่เราในการทำธุรกิจเนี่ย เราจะต้องทำธุรกิจที่สามารถขาย property ให้ลูกค้าในราคา discount จากตลาด ประมาณ 15% ดังนั้นลูกค้าที่ซื้อเราในวันแรกที่เรา launch โครงการนะ say ว่าราคาตลาดอยู่ 100,000 บาทต่อตารางเมตรเราก็จะขายที่ประมาณ 85,000 บาท วันแรกลูกค้าก็จะได้กำไร 15% โดยที่คุณภาพไม่ลดคุณภาพเท่าเทียมกัน อันนี้คือสิ่งที่เราทำมา 10 ปีที่ผ่านมา
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบบริษัท property ทั่วไปนะโดยเฉพาะ property ที่เราเรียกว่าเป็น property แบบ marketing
ค่ะ
ก็คือไม่มี องค์ความรู้อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะเป็นบริษัทที่ว่าต้อง outsource หมด
อืม
ออกแบบก็ outsource ก่อสร้างก็ outsource ก่อสร้างนะครับ ดังนั้นการควบคุมต้นทุนของเขาจะมีปัญหา แต่เราเป็นบริษัทที่มันสะสมความรู้อยู่ข้างใน
อือฮึ
เราเปิดบริษัทเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นบริษัทที่เริ่มต้นจากศูนย์ เราเริ่มต้นจากบริษัทที่มีประสบการณ์ก่อสร้างมา 30 ปี
ค่ะ
เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ถ้ารวม 10 ปีนี้ก็จะกลายเป็น 40 ปี คือสิ่งที่เรามีประสบการณ์จากการก่อสร้างมา แล้วการที่เราเคยไป ทำ project develop ให้เจ้าใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆนะทำ property ให้เขาเนี่ย เราก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ การทำ property ที่มีคุณภาพดี นะครับ การ ส่งมอบโครงการที่ดีให้กับลูกค้าได้ สิ่งพวกนี้ทำให้เราสามารถ เพิ่มมูลค่าให้ลูกค้าเวลาซื้อ ทรัพย์สินจากเราไปครับ เราต้องทำความแตกต่างเนาะในจุดขายของไซมิสให้ได้นะ เราเริ่มต้นจากการเป็นบริษัท property ที่มีต้นทุนต่ำ นะจะสังเกตได้เลยว่า GP เนี่ย gross profit margin ของ s i m i Asset เนี่ยทะลุ 40%คือสูงเกือบจะที่สุด คือผมว่า top 3 อ่ะอยู่ใน top 3 บางทีก็อันดับหนึ่งของกลุ่มนะฮะ เรามี net profit margin อยู่ที่ 17% 18% เนี่ยก็สูงที่สุดในกลุ่ม นี้แสดงให้เห็นว่าต้นทุนของการทำโครงการเราเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงมาก และที่สำคัญคือว่า cost of goods sold เนี่ยต้นทุนการขายเราเนี่ยมันลดลงมาตลอดเวลาเลยนะมันลดลงมาจนเหลือแค่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง หมายความว่าทุกๆ100 บาทเนี่ยกำไรขั้นต้นเรานี่อยู่ที่ 40 กว่าบาท
อืมของเราเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยหลักๆคือใครคะ
ลูกค้ากลุ่มหลักเราปัจจุบันนี้นะครับเป็นลูกค้ากลุ่มที่อยู่ประมาณ High End High End ก็คือ ราคาเกิน 5 ล้านบาทขึ้นไป
อืม
อันนี้เป็นอันหนึ่งนะที่มันแสดงให้เห็นว่าการวิจัยตลาดกับกลยุทธ์เราถูกต้อง คือ เมื่อประมาณสัก 6 ปีที่แล้วนะ ช่วงที่รถไฟฟ้ากระจายไปทั่วประเทศนะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยไปก่อน นะ คนก็จะไประดมซื้อที่กันขึ้นโปรเจกต์นะฮะ เพราะว่าที่ดินยังตารางวาละแสนกว่าบาทติด station เราไปวิเคราะห์แล้วเราคิดว่ามันมีความเสี่ยงมาก
ค่ะ
แล้วเราก็คิดถูกนะ เรามาซื้อที่อยู่ในสุขุมวิทเป็นหลักเลย เราซื้อตารางวาหนึ่งประมาณ 4-5 แสนบาท อยู่บนถนนสุขุมวิทเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะ แล้วก็ไม่ไกลจาก station มาก ปัจจุบันนี้ราคาที่ดินขึ้นไปที่ประมาณ1,500,000 บาท ดังนั้น asset ของเราที่เรา develop เราเลยไม่กลัวว่าจะขายไม่ได้
อือฮึ
เพราะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นแล้วก็คู่แข่งเราไม่มี แต่ถ้าเราไป develop ตรงสายสีม่วงตอนนี้เราตายเลย
ค่ะ
supply เต็มไปหมด เมื่อเราอยู่ใน location ที่ supply น้อย แล้วก็มูลค่าทรัพย์สินมันเพิ่ม คู่แข่งใหม่ที่ไปซื้อที่ดินเพื่อ develop เนี่ยมันแพงขึ้น
อือฮึ
เพราะมันถนนบนสุขุมวิทมันไม่มีครับ
อืม
ไปหาซื้อที่ดินบนถนนสุขุมวิทหรือในซอยสุขุมวิทดีๆเนี่ยที่ดินมันไม่ลง
ค่ะ
คือการสร้างแบรนด์เนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะ
ค่ะ
การที่เราจะแข่งขันกันตลาดแล้วชนะปัจจุบันนี้ก็คือ อันที่หนึ่งต้องมีกลยุทธ์ อันที่สองสำคัญมากคือต้องไว คือการที่มาสร้างแบรนด์แบบสมัยโบราณที่ต้องใช้เวลา 30 ปี แบบแบรนด์เฮาส์เนี่ยใช้เวลา 50 ปี นะ แสนสิริใช้เวลา 30-40 ปีในการสร้างแบรนด์ แต่ก็ยังไม่ไปถึงแบรนด์แบบ บันยันทรีหรือแบรนด์แบบ ฮิลตันใช่ไหมครับ ยังไม่ไปถึงจุดนั้น อันนั้นเป็น world class brand แล้ว แต่ไซมิสเอสเซทกำลังจะกระโดดไป world class brand ในเวลา 1 ปี โดยการทำ branded residence อันนี้เป็นกลยุทธ์ของการอัปเกรด Product ของ Siamese Asset นะขณะเดียวกันก็อัปเกรด Service คือคนของเราเนี่ยที่เมื่อก่อนเคยทำ Siamese Property Service นะบริการลูกบ้านเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะกลายมาเป็นบริการในแบรนด์ของ บันยันทรี หรือ อนาคตอาจจะเป็นแบรนด์ของฮิลตันเป็นแบรนด์ของโนโวเทลเป็นแบรนด์ของอะไรก็แล้วแต่ เรากำลังอัปเกรด service ของไซมิสไปสู่ Standard World Class Standard มันอัปเกรดทั้งบริษัท อัปเกรดทั้งแบรนด์ในระยะเวลาสั้นๆ คือนี่เป็นสิ่งที่ไซมิสคิดต่างจากคนอื่น ดังนั้น เวลาประเมินไซมิสอย่าประเมินไซมิสคือบริษัท property ทั่วไป ไซมิสเป็นบริษัท property ที่ไม่เหมือนคนอื่น ทั้งแนวความคิดกลยุทธ์ความสามารถ
อืม
ดูได้จากผลประกอบการเราที่เติบโตกำไรเราที่เติบโตนะครับ เราชนะตลาดด้วยกลยุทธ์ที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เราถามนิดหนึ่งว่าในรูปแบบโมเดลที่เราทำแบบเนี้ยคือใช้คือสร้างแบรนด์ด้วยความรวดเร็วเวลาแค่1-2ปีเท่านั้นเนี่ยค่ะไม่ต้องสร้างตั้งแต่ว่าเริ่มต้นเลยมันจะมีความยั่งยืนไหมคะ
กลยุทธ์ปัจจุบันนี้นะเหมือนคนทำ แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ปัจจุบันนี้มันต้องไวนะครับ มันต้องไวแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ แต่การที่จะมีความยั่งยืนในบริษัทเนี่ย มันเป็นการที่จะ improve คนของเราอย่างไง ให้ติดตามสิ่งที่เราทำให้ทัน
ค่ะ
สมมุติเราเอาแบรนด์ของ คาเซียบายบายันทรีมาใช้เนี่ย คนของเราต้องสามารถ improve ตัวเองให้ทันในการทำแบรนด์แบบนี้ให้ได้ นะครับ การที่เราทำแบรนด์ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งสมมติเราทำแบรนด์สามีเอเซทมันก็ได้แค่หนึ่งแบรนด์ แต่การที่เรามีความสามารถจนให้แบรนด์อื่นยอมรับเราเนี่ยเราจะสามารถหาซื้อแบรนด์มาได้เป็นร้อยแบรนด์ในอนาคต แบรนด์มันจะหลากหลายมาก นะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ของเรา นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าการที่จะทำให้บริษัทมัน เติบโตยั่งยืนได้เนี่ย มันต้องเป็นเกิดจากการ train คนของเรานะครับ ให้มี กลยุทธ์ในการทำงานให้มีการปรับปรุงคุณภาพนะครับ improve บริษัทประสิทธิภาพของบริษัทอยู่เสมอๆอันนี้มากกว่านะครับแล้วถ้าเขาปรับปรุงคุณภาพแล้วเขาทำได้ตามแบรนด์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันก็เกิดความยั่งยืน
อืม ตอนนี้สินทรัพย์ที่เราขายค่ะก็คือที่อยู่อาศัยเนี่ยที่อยู่ภายใต้ branded resident กับที่มันเป็น own brand เนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่คะ สัดส่วนนี้ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ branded ไปประมาณ 80%
Own brand นี่คือ
20
20% ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็สัดส่วนจะเราตั้งใจให้สัดส่วนมันอยู่ประมาณนี้
ต่อไปอาจ จะกลายเป็น 100% อาจจะกลายเป็น 100% branded resident
อ๋อก็จะเป็น 100% ภายในปีไหนนะคะ
เนี่ยครับโครงการใหม่เป็น branded หมดเลย
แสดงว่าเริ่มตั้งแต่ปี64เป็นต้นไปก็จะเป็น branded หมดเลยใช่ไหมคะทีนี้เราเรียนถามเนี่ยว่า
ครับเป็น branded ครับ คือเกือบหมดนะครับผมว่าเกือบหมดเลย
ค่ะแต่ว่าเราก็ยังรักษาอัตรากำไรสุทธิได้ดีต่อเนื่อง
ใช่ครับ ใช่ ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมด้วย
แล้วเราป้องกันในเรื่องของการต่อสัญญาสำหรับแบรนด์ยังไงคะ
สัญญาอย่างน้อย15ปีแต่แต่ละแบรนด์เขาอยากทำอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะเพราะว่าเราไปช่วยขยาย
ครับ
แล้วเขาก็มีคือเอาแบรนด์เขาไปใช้แหละแล้วเขาก็กินค่าแบรนด์
ใช่ครับ
ค่าลิขสิทธิ์ตรงนั้นค่ะ
ใช่ครับคือเขากลัวอย่างเดียวว่าคนที่เอาแบรนด์เขาไปใช้ทำให้แบรนด์เขาเสียหรือเปล่า
อ่าฮะไม่ได้เพิ่มมูลค่า
ถ้าตราบใดแบรนด์เขาไม่เสียเนี่ยเขายินดีอยู่แล้ว
อือฮึ
เพราะเขาสามารถมีรายได้จากแบรนด์ของเขาเขาไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาแบรนด์เขาไปแล้วเขามีรายได้นะเขาอยากทำอยู่แล้ว
ค่ะ ใน3ปีข้างหน้าเอาแค่3ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะคิดว่าเราจะโตได้ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ปี เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยโควิดน่าจะไปแล้ว
ปีหน้าคือปี64หรือ65คะ
นะครับ 65ครับ
65โควิดไม่อยู่แล้ว
ครับปีนี้ปี 64ฮะปี 65ในโควิดจะไปแล้วเราคิดว่าปีหน้าปี65เราจะก้าวกระโดดเพราะว่าเราจะมีโครงการแบบ
ค่ะ
พระราม9เนี่ย เสร็จบางส่วนเริ่มโอนพระราม9นี่เราขายไป 4,000 ล้านนะครับ แล้วเราก็จะมีโครงการที่เราเป็น
ค่ะ
IP คือโครงการที่เรา develop เพื่อเป็น recurring income นะครับ แล้วก็พอได้กำไรพอสมควรเนี่ยเราก็จะขาย นะครับ เราคาดหวังว่าถ้าตาม business plan เนี่ย ปีนี้เราวางแผนจะมียอดขายประมาณสัก 5,000 ล้านบวกลบปีนี้นะครับ ก็โตขึ้นมาจาก 3,600 ล้าน ปีนี้เราวางแผนประมาณ 5,000 ปีหน้า เราคิดว่าเราจะก้าวกระโดดไปเป็นที่ประมาณสัก 6-7 พันล้าน
อืม
นะครับแต่ว่ากำไรเราเนี่ยจะทะลุ 1,000 แล้วครับปีหน้า
คำว่าโตเร็วของเรานี่คือโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เราอยากจะได้การเติบโตเฉลี่ยประมาณสัก 25% เมื่อก่อนเราโตปีละ 50% นะ เรามาเจอโควิดเนี่ย ที่เรามาทำให้เราโตได้ต่ำกว่า 10% แต่ target เราระยะยาวเฉลี่ยเนี่ยเราอยากจะได้ worst case scenario เราอะ 25% best case เราอยู่ที่ 50% แต่เราคิดว่า 25% เราทำได้
ผู้บริหารของ Siamese Asset บอกว่าโมเดลของเขานั้นจะทำให้เกิด New S Curve ได้ในปี 2565 หลังจากที่ประเทศนั้นเปิดรับเงินทุนจากต่างประเทศแล้วนะคะ เราไปฟังการประเมินมูลค่าหุ้นจากกูรูประจำรายการของเราในช่วงหน้ากันค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์ Business Model ของ Siamese Asset จำกัดมหาชนกันนะคะ เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่าน พร้อมอยู่แล้วนะคะ ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
วิสิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่เขาบอกว่าก็อยู่ใน prime area เหมือนกันนะคะ ติดรถไฟฟ้า แต่ทีนี้โมเดลจริงๆอ่ะ คุณวิสิตมองว่าไซมิสเนี่ยเขาแตกต่างจากอสังหาริมทรัพย์อะไรอื่นๆยังไงบ้างคะเพราะมีเยอะเหมือนกันนะคะในตลาดหลักทรัพย์
ใช่ครับ ครับก็ Siamese เนี่ยนะครับหรือ SA เนี่ยนะครับก็คือจับกลุ่มลูกค้าขนาดบนเลยนะครับระดับพรีเมียมนะครับก็คือพูดง่ายว่าจับระดับกลางถึงสูงและถึงสูงมากนะครับสินทรัพย์เขาเนี่ยที่จับระดับสูงมากเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
43% นะครับระดับสูงมากคืออะไรนะครับก็คือที่ขายคอนโดมิเนียมในระดับ 250,000 บาทต่อตารางเมตรขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
43% ของ asset เขานะครับ แบรนด์ของเขาเนี่ยคือที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือ Siamese นะครับหรือ The Collection นะครับก็เป็น 2-3 แบรนด์ที่คุ้นเคยกันนะครับ สิ่งที่ ความแตกต่างของ Siamese ก็คือว่า 1 ก็คือเขามีเรื่องของ Service Apartment อันที่2เนี่ยเขาใช้โมเดลใหม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าเป็นโมเดลเรียกว่าเป็น branded resident หมายถึงอะไรครับคือการใช้บริการโรงแรมนะครับ ใช้บริการโรงแรมมาอำนวยความสะดวกนะครับโรงแรมที่อยู่ใน contract เขาคือ Wyndham นะครับกับตัว Ramada นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมาบริหารเรื่องของ chain ของคอนโดมิเนียมนะครับเพื่อดึงดูดลูกค้ามานะครับเพื่อที่จะ up ราคาเพิ่ม value chain นะครับของทาง สยามิสไปนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าวิเคราะห์เรื่องสยามิสเนี่ยอันที่1นะครับก็คือจะต้องวิเคราะห์เรื่องกำลังซื้อขนาดบนนะครับอันที่2เนี่ยความสำเร็จของ Branded Residence นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า ในเมื่อคือสินทรัพย์ของเขาเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่จับลูกค้าระดับกลางถึงบนเนี่ยหรือสูงมากเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีการโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับก็จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามลูกค้ามีการเรียกว่า delay ชะลอการออกไปเนี่ยต่างๆเนี่ยกำไรหรือรายได้ก็จะลดลงนะครับฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าอัตรากำไรของขั้นต้นของเขาเนี่ยอยู่ระหว่างตัว 28-44% เลยนะครับในบางช่วงเนี่ยก็จะมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ค่อนข้างดี 14% นะครับบางช่วงก็ 28% นะครับแต่ว่าในระดับ 44% เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับใน 28% อาจจะถือว่ากลางๆนะครับส่วนที่อัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็แกว่งอยู่ระหว่าง10ประมาณ 4-13% นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถในการโอนในแต่ละช่วงนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์บริษัทเนี่ย1ต้องวิเคราะห์ภาพเศรษฐกิจนะครับ2วิเคราะห์เรื่องกำลังซื้อระดับบนนะครับ3วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับ ช่วงเวลาในการ transfer สินทรัพย์ในการขายสินทรัพย์นะครับอันที่4เนี่ยวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการกำลังซื้อจากต่างประเทศนะครับก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นการกำลังซื้อจากประเทศจีนนะครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ของ branded residence นะครับการใช้ เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกประเภทโรงแรมเพื่อมา เพิ่ม value chain ของการขายครับ
ในความโดดเด่นของเขาถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่มาจากคอนโดมิเนียมหรูๆด้วยกันเนี่ยเขาถือว่ามีความสามารถในการแข่งขันไหมคะ
ครับคือ เรื่องของการหาที่ดินนะครับรวมทั้งเรื่องของตัวการพัฒนาเรื่องของ Service Apartment Branded Residence เนี่ยเป็นจุดที่บริษัทพยายามพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะดึงดูดนะครับ ผู้ซื้อนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ดึงดูดลูกค้าต่างประเทศเข้ามานะครับครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อนะคะในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนะคะเพราะว่าชัดเจนว่าเขาจับกลุ่มระดับพรีเมียมนะคะที่คุณวิสิตบอกไปเมื่อสักครู่เป็น super luxury เลยนะคะอาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์มองโมเดลของ Siamese Asset ยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็น niche คือจับจุดตรงนี้แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็ค่อนข้างดีนะคือ ติดต่อกัน2-3 ปีเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีโครงการโอนอะไรต่างๆนะแล้วก็โครงการพวกนี้อาจจะซื้อที่ดินมาถูกอะไรต่างๆแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีขึ้นมา
โมเดลธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ถ้าจะเข้ามาแข่งขันในตลาดที่ต้องบอกว่าเขามีกลุ่มที่แบบแข็งแกร่งที่เป็นเครือข่ายทั้งหมดนะคะกับกลุ่มที่แบบมีความโดดเด่นเฉพาะตัวกับกลุ่มที่แบบเขาอยู่มานานจนกระทั่งชื่อเนี่ยจำได้ มันจะต้องมีโมเดลแบบไหนคะอาจารย์คะที่มันจะสามารถยืนอยู่ได้ในตลาด
คือ property เป็นสิ่งที่ไม่มีโมเดล คือถ้าคุณใหญ่เนี่ยคุณต้องทำทุก sector คล้ายๆอย่างนั้นนะคุณไปดูเดี๋ยวรายใหญ่ๆต้องทำทุก sector เพียงแต่จะเน้นบางแห่งเขาก็บอกส่วนใหญ่ก็เป็น high-end นั่นแหละชื่อแบบชื่อนี้ปุ๊บคนรู้บอกอ๋อหมู่บ้านอันนี้ชื่อนี้ อันนี้ต้องหรูคอนโดหรูอันนี้ต้องเป็นอะไรคือแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำคอนโดหรูอย่างเดียวเพราะว่า คอนไอ้ property เนี่ยมันมี cycle ขึ้นลงขึ้นลงบางช่วงเนี่ยอย่างตอนนี้บอกว่าเฮ้ยบ้านเดี่ยวดีบ้านเดี่ยวดีใช่ไหมมันก็มากขึ้นมาหน่อยพวกที่บ้านเดี่ยวก็สบายหน่อยทุกคนมีสิทธิ์เก่งเพราะว่ามันเป็นอะไรซึ่งบริษัทเนี่ยจ้างทุกอย่างมาหมด
ค่ะ
และทำเลเนี่ยเป็นตัวกำหนด บอกได้เลยเพราะว่าเขาต้องการทำเลตรงนั้นต้องการออกแบบแบบนี้ใช้ของแบบนี้ อย่างนั้นอ่ะหรูยังไงเขาก็ซื้อ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทนะครับก็สรุปว่า
ค่ะ
เรื่อง property อย่าไปคิดว่าเขาเก่งด้านนั้นด้านนี้
อา
ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปจับตลาดนี้บ่อยๆคนก็ติด
ค่ะ อะฮะค่ะเดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์ประเมินมูลค่าหุ้นกันอีกทีนะคะสำหรับ Siamese Asset นะคะ คุณวิสิตล่ะคะในมุมของนักวิเคราะห์เนี่ยคุณวิสิตถ้าจะประเมินการลงทุนของ SA นะคะ Siamese เนี่ยควรจะดูอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าประเมินเรื่องของ Siamese เนี่ยถ้าจะมองเรื่องการอาจจะเป็นการเก็งกำไรนะครับเรื่องของบางช่วง earning ก็จะดีนะครับบางช่วง
ค่ะ
earning ก็จะ drop นะครับฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าในแง่ของปันผลเนี่ยก็อาจจะยังไม่สามารถลงทุนได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับเรื่องของการผลการประกอบการในแต่ละช่วงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ครับ
ด้วยความที่ผลประกอบการเขาไม่แน่ไม่นอนคุณวิสิตบอกว่าอาจผันผวนนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตามการโอน
ใช่ครับ
ตามรอบระยะเวลาการโอน
ครับเพราะว่าสินทรัพย์เขาเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวสินทรัพย์
ค่ะ
Luxury นะครับหรือแม้กระทั่งระดับกลางถึงสูงเนี่ยถ้าเวลามีการโอนเนี่ยถ้ามีการจังหวะบางช่วงเนี่ยก็จะมีการเรียกว่ากำไรขึ้นมามากรายได้ค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าให้คุณวิสิตพูดถึงสิ่งที่คาดหวังสำหรับนักวิเคราะห์ที่รอดูจากไซมิสอยู่นี่คืออะไรคะ
ครับ ครับก็คือเรื่องของโปรเจกต์นะครับที่เรียกว่าสามารถที่จะทำได้ mass กว่านี้นะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยประมาณสัก 3,000 กว่าล้านเนี่ยถือว่าน้อยนะครับproperty บางที่เนี่ยนะครับสามารถพัฒนา ขายเนี่ยจากหมื่นล้านขึ้นมา 20,000 ล้านเนี่ยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็มีหลายที่นะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือบริษัทอาจจะต้องมี target นะครับว่าจะพัฒนาอย่างไรนะครับเข้าใจว่าบริษัทก็พยายามที่ลงไปเล่นตลาดเรียกว่าเป็น mass นะครับแต่ว่า สินทรัพย์ที่เป็น portfolio ที่เป็น mass เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ครับ ครับ
อืมค่ะถ้าสมมุติว่าจะซื้อไซมิสเนี่ยคุณวิสิตมองว่าอะไรที่เป็นจุดแข็งเขาที่สุดเลยคะ
ครับก็เรื่องเกี่ยวกับตัวการที่ว่าเขาเป็น niche นะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของ
ค่ะ
จังหวะในการโอนจังหวะในการทำกำไรนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบางช่วงที่กำไรเขาจะดีมากแต่บางช่วงกำไรเขาจะ drop ลงไปครับ
ค่ะ เราสามารถดูได้ไหมคะว่าช่วงไหนที่จะเป็นช่วงที่เราน่าจะเข้าไปซื้อได้แล้ว
นะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าคือ
การโอนน่ะค่ะ มีฤดูกาล
สามารถดูได้จากตัว 1 Company Visit นะครับสามารถที่จะเข้าไป
อืม
Company Visit นะครับ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยอาจจะต้องดูจากงบดุลนะครับงบดุลนี่ก็จะบ่งบอกนะครับว่าลูกค้าเข้ามาดาวแล้วเตรียมโอนอยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่สามารถคาดการณ์กำไรที่เกิดขึ้นคาดการณ์รายได้ที่เกิดขึ้นครับ
อืมค่ะก็เป็นหุ้น
ครับ เป็นนิชนะครับ
เป็น niche นะเป็น
แล้วก็มีความผันผวนของรายได้และกำไรครับ
อืมค่ะทีนี้ถ้าจะลงทุนใน
ครับ
Siamese Asset อะคะอาจารย์ต้องประเมินมูลค่าหุ้นหรือต้องดูอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ Market Cap น่าจะ 8,000 ล้าน
ค่ะ
นาทีเนี่ยหุ้นที่ 8,000 ล้านนี่โอ้โหบางบริษัทนี่ดูแล้วแบบ อยากคือมันทำไมถูกอย่างนี้เขาบอกปีนึงกำไรอยู่ 2,000 อะไรเงี้ยมาหลายปีปีนี้สะดุดใช่แต่ว่าปีก่อนๆเนี่ยกำไรปีละ 2,000 Market Cap 8,000 แต่เทียบกับบริษัทนี้แล้วบริษัทนี้ยังห่างมาก
อืม
เมื่อเทียบความถูกความแพงกับบริษัทอื่น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ PE ของเขา20กว่าเท่า22เท่ากว่า ในขณะที่อนาคตยังเหนื่อยมากแต่มาซึ่งมันก็เป็น speculative แหละที่ผมว่าเนี่ยก็คือว่า มัน speculative ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าทำไมคนมา แย่งซื้อกันตอนนี้นะ มันดูแบบมันก็ แบบผมว่าให้เป็น speculative stock อะนะเพราะว่าดูไม่รู้จะวัดอะไร
อือฮึ
จะเรียกว่าโต property จริงๆมันก็มีโตหรอกนะ property โดย nature ตอนเนี้ยในประเทศไทยไม่ค่อยมีโตนะแล้วก็ที่โตมา 2-3 ปีมันก็เป็นอะไรที่เพิ่งโอน แต่ว่าหลังจากนั้นก็หมดอะไรเงี้ยนะมัน คือดูอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะก็ต้องให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
speculative
คุณผู้ชมคะ Siamese Asset นะคะก็เป็นหนึ่งในปัจจัย4นะคะเป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นธุรกิจที่อยู่ในปัจจัย4ของมนุษย์นะคะแต่ด้วยความที่มีความสำคัญนะคะก็เลยทำให้มีหลายๆบริษัทนะคะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามรายการ Business Model เราก็จะนำเอาจุดแข็งแต่ละบริษัทนั้นมาวิเคราะห์ให้ฟังเช่นเดียวกับ Siamese Asset นะคะเขาก็ต้องมีอยู่ในคู่แข่งขันเขาที่ค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะทั้งสองท่านก็บอกค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเป็นหุ้นที่เป็นกลุ่มเฉพาะจริงๆนะคะที่จะลงทุนในหุ้นตัวนี้และสิ่งที่สำคัญก็คืออาจจะต้องเขาเก็งจังหวะในการที่เขาจะมีการโอนแล้วก็เกิดผลกำไรขึ้นนะคะเพราะว่าอาจารย์นิเวศก็บอกนะคะว่าระยะเวลาการก่อตั้งบริษัทยังไม่ยาวนานพอที่จะสามารถวิเคราะห์อะไรได้นะคะสิ่งที่คุณวิสิตนะคะบอกว่าต้องติดตามดูก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของในอนาคตข้างหน้าเขาจะสามารถสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งได้หรือไม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์นิเวศแล้วก็ขอบคุณคุณวิสิตด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะสามารถติดตามรายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโตได้ทุกวันพุธนะคะ 10:30 น.ถึง 11 น.วันนี้ดิฉันเนาวรัตน์เจริญบพินลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ